เมื่อคนรักต้องไปทำงานที่ห่างไกล แล้วอยากจะกินส้มตำเป็นคุณจะทำยังไงล่ะครับ เปิดเรื่องมาเนี่ยก็จะเห็นมิซิกิ และก็สามีของเธอที่กำลังทำกับข้าว แล้วก็หยอกล้อกันตามประสาสามีภรรยาทั่วๆไป ซึ่งดูแล้วเนี่ยก็จะเป็นครอบครัวที่ดูดีมีความสุขมาก ซึ่งสามีของมิซิกิเนี่ยก็จะเป็นพนักงานที่ค่อนข้างเก่งมากเลยทีเดียว จนทำให้ช่วงเย็นของวันนั้นเนี่ยหัวหน้าผู้แสนดีก็เลยไปกินข้าวเย็นที่บ้านของสามีมิซิกิ จึงทำให้หัวหน้าผู้ใจดีก็ได้รู้จักกับมิซิกิ ซึ่งทั้งสามเนี่ยก็กินข้าวแล้วก็พูดคุยกันตามปกติ แต่ด้วยความสวยแล้วก็ความน่ารักของมิซิกิ จึงทำให้หัวหน้าผู้แสนดีเนี่ยรู้สึกประทับใจมิซิกิตั้งแต่แรกเห็น แล้วก็ตัดมาเช้าวันถัดมา หัวหน้าผู้แสนดีเนี่ยที่ต้องการให้สามีของมิซิกิย้ายไปทำงานที่ต่างจังหวัด แต่สามีของมิซิกิเนี่ยก็ปฏิเสธคำสั่งของหัวหน้าผู้ใจดี เพราะว่าพวกเขาเนี่ยเพิ่งซื้อบ้านกัน เลยไม่อยากจะไปทำงานที่ต่างจังหวัด ซึ่งทำให้หัวหน้าผู้ใจดีเนี่ยไม่ค่อยโอเคกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสักเท่าไหร่ แล้วก็ตัดมาเช้าวันถัดมานะครับ สามีของมิซิกิเนี่ยก็ไปทำงานตามปกติ แต่วันนี้เนี่ยหัวหน้าผู้แสนดีดันไปบ้านของมิซิกิเพื่อไปหามิซิกิแล้วก็สร้างเรื่องว่าสามีของมิซิกิเนี่ยว่าอยู่ที่นี่ทำงานได้ไม่ค่อยดี และอาจจะถูกไล่ออกได้ และมิซิกิเนี่ยก็รู้สึกไม่ค่อยดี และกำลังที่จะโทรหาสามีของมิซิกิ แต่ทางหัวหน้าผู้ใจดีเนี่ยก็บอกกับมิซิกิว่าให้เก็บเรื่องนี้เนี่ยเป็นความลับ และก็อยากให้มิซิกิช่วยคุยกับสามีของมิซิกิเนี่ยให้ไปทำงานที่ต่างจังหวัดให้ได้ พอตกเย็นสามีของมิซิกิก็กลับบ้านมาตามปกติ มิซิกิเนี่ยก็พยายามคุยกับสามีเพื่อให้สามีเนี่ยย้ายไปทำงานที่ต่างจังหวัด ซึ่งแน่นอนว่าสามีเนี่ยก็เชื่อฟังและก็ยอมไปทำงานที่ต่างจังหวัดแต่โดยดี ซึ่งจุดเปลี่ยนของเรื่องเนี่ยก็เกิดขึ้น เพราะว่าหลังจากที่สามีของมิซิกิได้เดินทางไปทำงานที่ต่างจังหวัด หัวหน้าผู้ใจดีเนี่ยก็แวะมาหามิซิกิ มิซิกิก็งงมากว่าหัวหน้าผู้ใจดีเนี่ยมาบ้านของตนทำไม ซึ่งหัวหน้าผู้ใจดีเนี่ยก็ทำหน้านิ่งไม่พูดอะไร แต่คิดว่าก็น่าจะหิวแล้วก็บวกกับหัวหน้าผู้ใจดีเนี่ยก็น่าจะอยากตอบแทนอะไรบางอย่างให้กับมิซิกิที่ได้ช่วยคุยกับสามีของเธอให้ย้ายไปทำงานที่ต่างจังหวัดได้ ว่าแล้วเนี่ยหัวหน้าผู้ใจดีก็เลยชวนมิซิกิของเราเนี่ยมากินส้มตำด้วยกัน ซึ่งมิซิกิก็ยังไม่หิว ก็เลยยังไม่อยากจะกินส้มตำในตอนนี้ แต่ด้วยความหิวและก็บวกกับความพยายามเต็มความสามารถของหัวหน้าผู้ใจดี ที่อยากจะตอบแทนอะไรบางอย่างให้กับมิซิกิ จึงทำให้มิซิกิของเราไม่สามารถปฏิเสธการกินส้มตำแสนอร่อย ที่หัวหน้าผู้ใจดีมอบให้ในครั้งนี้ได้ครับ จากนั้นก็ตัดมาอีกวัน ทางสามีผู้รักครอบครัวก็ได้โทรมาหามิสกิด้วยความคิดถึง แล้วก็หยอกล้อกันตามประสาสามีภรรยาเหมือนเดิม แต่ที่ไม่เหมือนเดิมเนี่ยก็เพราะว่าสามีของมิสกิไม่อยู่ และก็บวกกับหัวหน้าผู้ใจดีเนี่ยก็ได้เคยกินส้มตำกับมิสกิมาแล้ว จึงทำให้เมื่อหัวหน้าผู้ใจดีเนี่ยรู้สึกหิวเมื่อไหร่ ก็จะแวะมากินส้มตำแสนอร่อย แล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วงราดน้ำกะทิกับมิสกิอยู่เป็นประจำ เมื่อกินแบบนี้ด้วยกันกับหัวหน้าผู้ใจดีอยู่บ่อยเข้า ก็ทำให้มิสกิที่อยู่คนเดียวแบบเหงาๆ เพราะว่าสามีเนี่ยทำงานที่ต่างจังหวัด ก็จะเริ่มนึกถึงความอร่อยของส้มตำที่กินกับหัวหน้าผู้ใจดี จนต้องเอามะเขือเทศของตนเองที่ซื้อมาจากตลาด ออกมาขยี้เพื่อจะตำส้มตำกินเองคนเดียว หลังจากวันนั้นเนี่ยมิสกิที่อยู่คนเดียวและบวกกับสามีที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัด จึงไม่มีใครพากินส้มตำก็ได้เริ่มเปิดใจกับความอร่อยจากฝีมือการตำส้มตำแสนอร่อยของหัวหน้าผู้ใจดี ประมาณว่าฝีมือของหัวหน้าผู้ใจดีเนี่ยก็อร่อยเหมือนกันนี่หว่า หลังจากนั้นเนี่ยก็กินส้มตำด้วยกันอย่างมีความสุขครับ